ทั้งกอง 20 เนาะ งั้นหนูเอากองหนึ่ง
วันนี้มาเดินตลาดเช้าได้หัวปลีมา 20 บาท ทั้งหมด 5 หัว ตกหัวละ 4 บาท ถูกมากทุกคน และเมนูวันนี้ก็คือเมนูที่เราไม่ได้กินมานานแล้ว นั่นก็คือหมกไก่ใส่หัวปลี หลายคนก็คงจะสงสัยนะคะว่าบีบน้ำมะนาวทำไม เกี่ยวอะไรกับหมกหัวปลี ก็อยากจะบอกว่าที่เอามะนาวมาบีบใส่น้ำเนี่ย เพื่อจะเอาหัวปลีมาแช่นี่แหละค่ะ ถ้าเอาหัวปลีที่สับไว้มาแช่ในน้ำมะนาว ก็จะได้หัวปลีที่ไม่ดำนั่นเองค่ะ พอแช่หัวปลีทิ้งไว้ระหว่างที่รอเราก็จะมาปั่นพริก หัวหอม กระเทียม ตะไคร้ แล้วก็ขมิ้นขาวเข้าด้วยกัน บางคนก็อาจจะไม่ใส่ขมิ้นขาวนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราใส่ เพราะว่าซื้อมาแล้วเสียดาย กลัวมันเสีย ก็เลยเอามาปั่นรวมกัน แต่กลิ่นใช้ได้นะทุกคน ปั่นเครื่องเสร็จแล้วเราก็จะเอาไก่สับมาปั่นเข้ากับเครื่องสมุนไพรอีกรอบนึง เพื่อให้เนื้อเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันจะได้หอมๆนะคะ และนี่ก็คือผลงานหัวปลีแช่น้ำมะนาว พอล้างออกแล้วสีสวยเลยนะคะ และก็ไม่รอช้า เอาไก่ใส่ลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงชูรส น้ำปลาร้า ถ้าชอบนัวน้อยก็ใส่ไป 1 ช้อน ชอบนัวมากก็ใส่ 2 ช้อน ตามด้วยรสดี แล้วก็ใช้สองมือนี่แหละค่ะ ขยำขยำเข้าไป เอาผักใส่ลงไป ใบมะกรูด ใบหอม เราใส่ยันผักแพว แล้วก็ขึ้นฉ่าย บางคนเนี่ยเขาก็เอาไข่ตอกใส่ลงไปด้วยนะคะ แบบว่าทำให้เนื้อหมกเนี่ยติดกัน แต่คือเราไม่มีนะคะ ก็เลยไม่ได้ใส่ ใส่ตามสภาพเท่าที่มีเลย และอีกอย่างลืมใส่ซอสหอย ก็เลยเอามาปรุงทีหลัง พอคิดว่าปรุงรสได้แล้วเนี่ย ก็เอามาใส่ในแผ่นรอง หลังจากนั้นก็ตั้งเตาเอาขึ้นไปในหม้อไฟฟ้า ระหว่างที่ทำกับข้าวฝนเจ้ากรรมก็ตกลงมา บรรยากาศหลังห้องก็ดีดี มีสังกะสีขึ้นสนิม แล้วก็มีน้ำคลองสีดำให้ดู ส่วนตะไคร้กับใบมะกรูดที่เหลืออยู่ก็เก็บไว้ในช่องฟรีซไว้ใช้ครั้งต่อไป นึ่งไว้ผ่านไป 20 นาที แล้วก็มาเปิดดู เป็นไงคะ หมกไก่ใส่หัวปลีของเราหน้าตาน่าทานไหมเอ่ย อดใจไม่ไหวต้องรีบยัดเข้าไปในปากพร้อมกับข้าวเหนียวร้อนๆ หมกไก่ใส่หัวปลีแซ่บอีหลีเด้อจ้า อย่าลืมไปทำกันนะคะ